สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทยที่มีชื่อเรื่องว่า ผมเทพจนทุกคนอยากลุกขึ้นมาตบมือให้ ไม่สิอยากลุกขึ้นมาตบมือให้ วันนี้เดินทางมาถึง เล่ม 5 กันละค่ะ เรียกได้ว่าก็ใกล้ความจริงของตอนปลายท้ายเรื่องกันแทบเข้ามาทุกที ก็ต้องบอกว่าเล่ม 5 นี้เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้กับวิญญาณร้ายแล้วก็จิตวิญญาณร้ายด้วยค่ะ แน่นอนว่าจิตวิญญาณร้ายเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่ใช่จากคนที่ทำให้วิญญาณกลายเป็นมีจิตพยาบาท แต่แน่นอนว่าด้วยฝีมือน้องกู้ของเราไม่มีทางที่จะแพ้ เอาชนะมาได้ทุกจิตวิญญาณอาฆาตเลยค่ะ แต่เรื่องราวที่ทำให้กลับถึงต้องน้ำตาซึมเนี่ยก็เรื่องราวของชีวิตของน้องกู้ เมื่อสมัยที่ยังอยู่ในร่างของลูกศิษย์อาจารย์ ก่อนที่จะมาเป็นน้องกู้คุณชายสามของตระกูลกู้ณตอนนี้ ใครจะไปคาดคิดว่าน้องกู้ที่ยิ้มง่ายในวันนี้ แท้จริงแล้วเบื้องหลังเขากลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าเศร้า เพราะคงไม่มีอะไรเศร้าไปกว่าที่แม่แท้ๆของตัวเองทอดทิ้ง แล้วไม่ได้ทอดทิ้งธรรมดานะคะ ยังไปทอดทิ้งอยู่ในสุสานร้าง น้องกู้ในวัยเด็กถึงขนาดต้องคลานออกมาจากสุสานเพื่อเอาชีวิตรอด โชคดีที่มีชาวบ้านเห็นใจ เลยทำให้เด็ก4 ขวบในวันนั้นสามารถรอดออกมาได้ ดังนั้นต่อให้วินาทีนี้แม่ในอดีตของเขาจะพยายามกลับมาแสดงตัวทวงสมบัติของลูกชายที่ตัวเองทอดทิ้งไปคืน แถมยังจะมาโวยวายเรื่องที่ว่าทำไมถึงมีคนมาทำลายสุสานที่ไม่มีร่างของลูกชายตัวเองทิ้ง น้องกู้ของเราก็ไม่ได้ยินดีหรอกค่ะ เพราะตอนมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้สนใจจะมานับภาษาอะไรกับการที่ตายไปแล้ว แต่ถ้าถามว่าการปรากฏตัวของแม่คนเก่าเขานั้นทำให้น้องกู้ของเราเจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าขอยกความดีความชอบนี้ให้กับแม่เลี้ยงแข็งแกร่งคนใหม่ของน้องกู้เขา ที่ออกลงปกป้องยิ่งกว่าลูกในอก ถึงขนาดเปิดฉาก ไม่ได้สนชื่อเสียงเลย ออกลงปกป้องน้องกู้ของเราอย่างเต็มที่ แล้วไหนแฟนสุดที่รัก อย่างคุณอวี่ยังพร้อมที่จะแก้แค้นให้เนื่องจากบังอาจตบเข้ามาดังฉาดในใบหน้าของน้องกู้เขา แค่นี้ความคับแค้นใจของน้องกู้ก็มลายหายไปหมดละค่ะ ก็เหลือเพียงแค่ผู้หญิงคนนั้นที่จะต้องรับกรรมในการทอดทิ้งเด็กของตัวเอง เล่มนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคลายปมในใจของน้องกู้ไปได้เลยค่ะ เกี่ยวกับอดีต ตอนนี้ชีวิตของน้องกู้มีแต่ปัจจุบันแล้วก็มองไปข้างหน้าเท่านั้น แต่ก็ไม่รู้นะคะ ว่าข้างหน้าที่มองไปเนี่ยจะมีเรื่องราวให้ปวดหัวและเจ็บตัวอีกมากแค่ไหน ยังไงก็คงต้องไปติดตามต่อกันในเล่ม 6 และเล่ม 7 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยค่ะ บ๊ายบาย